예뻐. Yeah, yeah. 안 굶어도 예뻐. 안 고쳐도 예뻐. 이대로도 충분히 매력 있는데 왜 자꾸만 널
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะ กลับมาพบกับแก้วกันอีกแล้วนะคะ มาในลุคสาวหวานหวานมาก โอ้จะจะเสียงแหลมไปไหนนะคะ วันนี้แก้วมี How to นะคะลุคนี้มาฝากนั่นเองนะคะ เป็นลุคที่มันเป็นทางแก้วเลย คือมันเป็นงานถนัด คือมันเป็นตัวฉัน คือมันชันชัดๆ หวานหวานใสๆแต่งได้ไม่ยากเลยนะคะทำตามได้ไม่ยากวันนี้นะคะ พิเศษนิดหนึ่งเพราะว่าแก้วใช้เครื่องสำอางที่แบบกำลังฮอตฮิตตามแบบอินเทอร์เน็ตตอนนี้เลยนะคะ ก็คือแบรนด์ Merrez'Ca นั่นเองนะคะ แบรนด์นี้ราคาไม่แพงนะคะ คือไม่ได้สูงจนแบบ ฉันรับเธอไม่ไหวอะไรแบบนี้ตัวของเขาใช้ดีมากก็เลยจะเอามาลองแต่งให้ดู เพราะว่าแก้วมีแบรนด์นี้มาแบบถ้าใครติดตามใน Instagram หรือว่าแฟนเพจอย่างเงี้ยก็จะเห็นแล้วว่ามันแบบมาเป็นกุลุตอะมาเป็นแบบ ฉันจะใช้หมดไหมนะคะ ถึงทุกคนแน่นอนนะคะ อันไหนใช้ไม่หมดโอเคนะคะ แก้วก็เลยจัด How to look หวานๆแบบนี้ให้ได้ดูกันนะ ก็หวังว่าจะชอบกันก็ไปดู How to look นี้กันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ไปดูกันเลย โอเค
Okay.
ก่อนที่เราจะไปขั้นตอนแรกกันนะคะสำหรับผิวหน้าของเรานะคะ แก้วจะขอการเก็บผมก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราง่ายในการแต่งหน้ามากขึ้นนะคะ หรือว่าจะใส่ไว้แบบนี้ก็ได้ ไม่เกี่ยวนะคะ ก็จะให้เห็นหน้าสดก่อน โอเคนะคะ นี่คือผิวหน้าที่แท้จริงของอีชันนะคะ ตัวแรกนะคะแก้วจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็น primer นะคะ foundation ของ Merrez'Ca นะคะ อันนี้เป็นรุ่น original ของเขานะคะ ตัว primer น่าจะมีสีเดียวตัวเดียวนะคะทำไมเราต้องทา primer ก่อน primer นะคะ จะช่วยปกปิดรูขุมขนหรือสิ่งต่างๆที่เราไม่ต้องการนะคะ ออกไป เช่น รอยรูขุมขนตรงนี้เพื่อเติมเต็มใบหน้าของเราดูอิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการเริ่มขั้นตอนต่อไปของ base makeup นั่นเองนะคะ นี่คือเนื้อเนื้อ primer นะคะ เขาก็จะแบบใสๆ ก็จะลงเฉพาะช่วงแบบพวกเนี้ย ตรงรูขุมขนของแก้วนะคะ แบบนี้คือมันก็จะแบบกลืนไปกับผิวเลยโอนก็ลงทางหน้าแหละเอาจริงๆแล้วอะ อ่าเราได้ใบหน้าที่ดูฉ่ำขึ้นมาแล้ว แล้วก็รูขุมขนดูปิดขึ้นนะคะ แล้วก็จะเห็นความเงาของใบหน้าเรา โอเค จาก primer แล้วใช่ไหม เราจะมาต่อกันที่ บี บี Cream เอ๊ะทำไมมีสองอัน ตัว Merrez'Ca นะคะ เขาจะมีแบบให้เลือกเยอะแยะแบบหลากหลายมาก แกชอบแพ็กเกจของเขาอะดูมีอะไรอะคนเนี้ยเนาะคือดูแบบน่าค้นหาตื่นเต้นเบาๆ วันนี้แก้วจะขอเลือกใช้เป็น บี บี Cream แล้วกันนะคะ อันนี้เป็นตัวนี้นะคะคือ packaging เขาน่ารักดีก็ชอบนะคะ อันนี้เป็น Perfection Matte Color บี บี Cream นะคะ แก้วใช้เป็นเบอร์ ยี่สิบสาม Soft Beige นะคะ ก็เป็นสีที่แก้วเลือกแล้วว่าน่าจะเข้ากับผิวที่สุด ก็จะบีบ บี บี Cream ออกมานะคะ เพื่อ warm ก่อน เราจะไม่ทาลงใบหน้าของเราเลย เนื้อ บี บี Cream เขาจะเป็นแบบนี้ ก็จะลงใต้ตาก่อน เป็นแบบนี้นะคะ เราจะใช้กับแปรงนะด้วยการที่ค่อยๆลง ไปนะคะเกลี่ยไปแบบนี้ เห็นไหมคือมันจะเข้ากับสีผิวแก้วแก้วคิดว่าเนื้อบีบีเขาก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ ตาเราดูมีการพักผ่อนแล้วนะคะจากนั้นเราก็จะลงทั่วใบหน้าเพราะว่าเราจะลงแบบเน้นตรงช่วงผิวที่ต้องการปกปิดก่อนเช่นใต้ตาเนี่ยแก้วลงไปก่อนแล้วส่วนต่างๆของร่างกายนะคะหรือว่าส่วนต่างๆของใบหน้าเนี่ยที่หลังนะคะโอเคอย่าให้คอกับใบหน้านะคะเป็นคนละสีกันจากนั้นก็ทำการเกลี่ยให้เข้ากับผิวเลย คือแก้วเลือกที่เข้ากับสีผิวมันก็เลยดูจะกลืนกันนะดูจะแบบธรรมชาติความธรรมชาติบังเกิดนะคะทุกคน แก้วจะข้ามขั้นตอนของคอนซีลเลอร์ไปเลยนะคะเพราะว่าแก้วคิดว่าลุคนี้น่าดูปกปิดโดย บี บี เรียบร้อยแล้วนะคะก็รู้สึกว่าไม่ต้องการปกปิดอะไรแล้วจากนั้นเราจะมาต่อด้วยตัวนี้ค่ะ Merrez'ca ซี ซี Matte Powder Cake เอส พี เอฟ สี่สิบห้า พี เอ บวกบวกนะคะอันนี้แก้วใช้เป็นเบอร์ยี่สิบสามนะคะเขาเป็นแป้งเนื้อ matte เขาเป็นกลิ่นกุหลาบด้วยนะจ๊ะยูกลิ่นมันหอมเนื้อ matte ที่บางเบาควบคุมความมันแต่ว่ายังให้ความฉ่ำวาวงานงานฉ่ำวาวต้องมาอะไรอย่างเงี้ยคือมันเหมือนจะเคลือบผิวเราไว้ควรเอามาใช้ในลุคนี้ด้วยเพราะว่าดูมีงานฉ่ำวาวเกิดขึ้นแต่ว่าเราต้องการคุมความมันด้วยคือต้องการหลายอย่างมากอะไรเงี้ยอันนี้ตอบโจทย์นะคะก็เลยหยิบมาใช้นะคะก็เดี๋ยวจะใช้กับแปรงปัดเอาละกันเพื่อให้หน้าดูบางเบานะคะไม่ดูหนักจนเกินไปหรือถ้าใครลงกับพับก็ใช้ใช้ตบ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 ไปอย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ ต่อกันที่คิ้วนะวันนี้คิ้วแก้วก็จะใช้เป็นตัวนี้ที่แบบแก้วแก้วรู้สึกว่าแก้วชอบนะคะอันนี้เป็นพิเศษอันนี้มันไปอยู่ในใช้แล้วชอบของแก้วด้วยนะคะอันนี้เป็น Merrez'ca Perfect Brow Pencil นะคะ หนึ่งจุดห้า มิลใช้เป็นสีออกน้ำตาลให้เข้ากับสีผม คือหัวเขาเล็กมากนะเดี๋ยวเราจะลองคิ้วของเราก่อนนะคะด้วยการเขียนไปที่คิ้วแบบนี้คือแก้วมีขนคิ้วอยู่แล้วก็วาดตามรูปคิ้วเลยแต่ว่าถ้าใครยังไม่มีอาจจะสร้างโครงคิ้วก่อน วันนี้เราจะวาดคิ้วที่ค่อนข้างจะตรงแต่ไม่ตรงมากคือตามรูปคิ้วแก้วเลยคือออกจะเป็นแบบประมาณนี้นิดนึง พาราคิ้ววันนี้ใช้เป็นของ Kiss Me นะคะ โอเคค่ะ เราได้คิ้วที่ดูแบบเข้ากับสีผมแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ แก้วก็จะตามด้วยตากันเลยนะคะ วันนี้ลุคตาแก้วจะแต่งออกเป็นสีชมพูแน่นอนมันเป็นทางเราสาวหวานเพราะดูจากชุดฟุ้งฟิงนะคะ พองอย่างนี้แล้วหน้าก็พองด้วยนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นนี่น่าจะเป็นแบบปัดแก้มสีเบอร์หนึ่งศูนย์สอง Sweetie Cheek นะคะ จะมาเริ่มกันเลยนะคะ โดยการที่แก้วจะใช้แค่สองสีเท่านั้นนะคะ ลุคนี้ง่ายมาก สีชมพูอ่อนกับสีชมพูเข้ม ก็จะเอาแปรงแบน แบนๆแบบนี้ มาทาสีชมพูอ่อน สีชมพูอ่อนแบบนี้นะคะ ทั่วพับเปลือกตา เออแก้วคิดว่ามันดูแบบดูวิ้งดูมีอะไรดีนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้สีชมพูเข้ม แก้วใช้เป็นซิกมานะคะ Blending อี ยี่สิบห้า นะคะ มาลงตรงช่วงพับตา แบบนี้ สาวหวานขึ้นมาอีกหนึ่งระดับเนี่ยก็ค่อยๆเบนนะคะแบบนี้ ให้มันนวลที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ตาข้างนี้ก็จะดูแบบธรรมดาธรรมดา ข้างนี้ก็จะดูแบบเฮ้ยหวานแบ๊วแบ๊วแบ๊วแต่งไปนี่คือไม่ไม่คิดจะรีบเลยนะคะ ไม่กลัวแดดหุบบ้างหรือยังไงนะคะ การที่เราจะลงให้สีอีกข้างหนึ่งนั้นเหมือนกัน มันทำยากมาก ต้องใช้เวลาในการปรับจูน นี่คือการแต่งหน้าไปบ่นไป นี่คือการเล็งว่าเฮ้ยมันจะออกมาเท่ากันไหม นี่คือการ แต่งหน้าอ้าปาก <laughs> เท่ากันแล้วนะคะ การแต่งหน้าของแก้วนั้นมันจะไม่ยากเลยจริงๆ จากนั้นนะคะแก้วจะขออ่าเปลี่ยนมาเป็นอันนี้นิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็น blush on ของเขาอีก อันนี้เป็นเบอร์ พี เค สองศูนย์สอง นะคะ Give me Rose นะคะ โอเค เดี๋ยวก็จะใช้ตัวเขาเรียกว่าสีชมพูที่ค่อนข้างอ่อนนิดหนึ่งนะคะ แบบประมาณนี้ แล้วก็สีเนี้ยมันลงไปข้างล่างนิดหนึ่ง มันออกโทนสี rose rose นะ สีแบบ ส้มๆนะ ลงที่หางตา ตรงช่วงเนี้ยให้ตาเราดูแบบเขาเรียกว่าเหลือบๆขึ้นมา การแต่งหน้า เราต้องการเม้มปากนิดหนึ่งเพื่อเราจะได้ไม่อ้าปากเวลาเราทาอะไรลงไป มันดูเคร่งเครียดมากเลย จากนั้นนะคะก็ใช้สีชมพูอ่อนโดยการที่เราจะเปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งให้มันเล็กๆลงมา สีชมพูอ่อนอันนี้นะคะมาลงที่หัวตาให้ดูตาเราแบบแบ๊วๆใสๆ โอเคเราได้ตาแบบนี้แล้วเราก็จะมาเขียน inner liner นะคะกรีด liner แล้วก็ดัดขนตาปัดขนตานะคะ ประมาณนี้ไปเริ่มกันเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะก็ได้ดวงตาที่ดูแบ๊วอย่างนี้แล้วนะคะแบบจุ๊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 บมากเลยนะคะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเวลาของไฮไลท์นะคะแล้วก็ bronzer นะคะวันนี้ใช้เป็นของ Merrez'Ca นะคะเพราะว่าวันนี้เราเน้นของ Merrez'Ca นะคะจะลองประสิทธิภาพกัน highlight and bronzer นะคะอันนี้เป็นเบอร์สามศูนย์หนึ่งนะคะเป็นสีแบบนี้เนื้อเขาจะค่อนข้างมี shimmer นะแก้วชอบอะไรที่วิงวาวอยู่แล้วนะคะดูแบบ ดูสะพรึงมากจริงๆ อ่าโฟกัสนะคะโดยการใช้แปรงเอียงๆอย่างที่เคยบอกเป็นประจำนะคะเราจะไม่เน้นเยอะมากเราลุคนี้เราไม่ได้ต้องการความเรียวเล็กของหน้าเราต้องการความแบ๊วเฉดกรอบหน้าของเรานะคะ เฉดเข้าไปเลย นะคะ งานโกของหน้าต้องมานะคะ ประมาณนี้แล้วก็จะย้ายมาที่ตรงสันจมูกก็ใช้สีเดิมนั่นแหละแต่ใช้เปลี่ยนแปลงแล้วก็เคาะออกเล็กน้อยนะคะ ใช้เป็นตัวเดิมนะคะตัวนี้แต่จะใช้สีนี้นะคะสีตรงกลางที่มันค่อนข้างจะแจ่มนิดนึงแตะแบบอ่อนๆนะคะเพื่อให้หน้าเราดูแบบออกออกแบบหวานฟิ้งหวานฟิ้งนะคะ แบบนี้ ลงมาตรงช่วงหน้าแก้มประมาณนี้เลยอย่างนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเพิ่มสีชมพูทีหลังอันนี้ลงเป็นพื้นที่แบบค่อนข้างแจ่มให้ดูใกล้ๆดีกว่า โอเคนะคะ อีกสีหนึ่งนะคะก็คือสีตรงนี้นะคะผสมกัน มาปัดตรงช่วงนี้ ค่ะมันก็จะดูสว่าง งานออร่าต้องมานะคะดูนะคะพอเวลาผสมกันแล้วมันมีไฮไลท์สีขาวด้วยนะคะก็เลยจะได้ลุคที่ฉ่ำวาวไปในตัว โดยที่เราไม่ต้องลงไฮไลท์เพิ่มแล้วนะคะหน้าตอนนี้คือแก้วคิดว่าหน้าแก้วดูแบบวิงมีออร่ามากเลยอ่ะปัดแก้มนะคะเทคนิคในการปัดแก้มคือเราจะยิ้มกลมช่างมันค่ะไม่มีใครเห็นตอนเราปัดแก้มค่ะแล้วก็ยิ้มแล้วก็ปัด ก็อย่างที่เคยบอกเป็นประจำคือการปัดแก้มคือต้องเฉียงขึ้นนะสำหรับสาวหน้ากลมแบบเราๆไฮไลท์อันเดิมนะคะอันนี้มันจะออกแบบโกโก้นิดนึงแต่ว่าแก้วจะมา ทำตรงสันจมูกโดยการใช้นิ้วมือนั่นแหละเพราะว่าแปรงหมดแล้วนะคะ เฮ้ยดูแบบดูเงาอ่ะเฮ้ยของเขาดี คือมันเงาจริงเดี๋ยวให้ดูหน้าจริงก็คือเงาจริง นะคะ มันจะมีหน้าจริงกับหน้าหลอกก็คืองงตัวเองมากอะไรคือหน้าจริงอะไรคือหน้าหลอกก็คือจริงกับหลอกคือบางทีเวลาอยู่ในกล้องอย่างเงี้ยเวลาหน้าเราขึ้นกล้องมากๆเงี้ยแบบพอแต่งไปแล้วหน้าดูเนียนอย่างเงี้ยกล้องมันก็จะเบลอความเนียนเพิ่มขึ้นให้อีกมันก็เลยดูหน้าจริงกับหน้าหลอกไม่เหมือนกันนะคะ แต่คือแก้วชอบความฉ่ำของแก้มอยู่แล้วพอแล้วประมาณนี้เดี๋ยวจะฉ่ำไปแล้วกลายเป็นแบบเฮ้ยหน้ามันหรือว่าฉ่ำลุคนี้แก้วก็จะขอแบบปากที่เน้นๆแก้วจะใช้เป็นรุ่นนี้นะคะของ Merrez'Ca ซึ่งนี่หน้าตาเขาเป็นแบบนี้วันนี้ก็จะใช้สองสีนี้เลยนะจ๊ะเขาเป็น Speak Velvet Lip นะคะก็เป็นเนื้อ Velvet เนื้อซาตินอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้จะเป็นสี Merrez'Ca Rose Velvet หนึ่งศูนย์สอง อ่ะแล้วอีกสีหนึ่งก็จะเป็นออกสีชมพูไปเลยนะคะอันนี้ Merrez'Ca Costa Pink นะคะเบอร์สามศูนย์หนึ่ง โอเค ดูจบกันไปแล้วนะคะสำหรับ How to Look นี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เป็นกำลังใจให้แก้วทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะอ่ะถ้าคนไหนสนใจข้อมูลแบรนด์ Merrez'Ca หรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวแก้วทิ้งไว้ให้ตรง description box ด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปอ่านบล็อกกันได้ หวังว่าจะชอบกันนะคะ วันนี้ลากันไปเท่านี้ดีกว่า เพราะว่าแก้วดูฟุ้งฟิ้งมากเลยนะคะ แก้วดูแบบอะไรก็ไม่รู้นะคะ ดูหวานอ่ะ ดูแบบดูชอบลุคตัวเอง เดี๋ยวไปส่องกระจกก่อนนะคะ โอเค วันนี้ลากันไปเท่านี้แล้วกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายหวานหน้าฉ่ำมากจริงๆอ่ะคือแบบมันเป็นตัวฉ่ำหน้า
완벽한데 뭘 더 필요하니 모든 게 네
안 고쳐도 예뻐 이대로도 백 퍼센트 완벽한데 뭘 또 손을 대니 모든 게 네 매력.
이대로도 백 퍼센트 완벽한데 뭘 더 필요하니 모든 게 네 매 력.
Yeah. Uh-huh. 안 고 쳐도 예뻐 이대로도 백 퍼센트 완벽한데 뭘 또 손을 대니 모든 게 네 매력.